แอบรักใครแล้วเขารักตอบ อันนี้ฟิน แต่ถ้าใครแอบเข้ามาใช้ Facebook ของเรา อันนี้ไม่ฟินแน่ จับได้ละน่าดู แล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่ามีใครแอบเข้ามาใช้ Facebook ของเราหรือเปล่า แบบนี้ต้องดูต่อเลย สวัสดีค่ะพบกันใน iT24Hrs กับเอิญ Panraphee ของส่วนตัวก็คือของที่เราไม่ควรจะให้ใครมาใช้ร่วมกับเราใช่ไหมคะ ซึ่งบัญชี Facebook ก็ถือเป็นของส่วนตัว หลายคนก็มีความลับอยู่ในนั้น หรือจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องส่วนตัวที่ไม่อยากจะให้ใครเข้ามาวุ่นวาย งั้นเรามาดูวิธีเช็คกันดีกว่าค่ะ ว่ามีใครแอบเข้ามาใช้ Facebook ของเราหรือเปล่า อาจจะมาแอบดูหรือว่าแอบมาสวมรอย หรืออาจจะถึงขั้นมาขโมย Facebook ของเราไปเลยก็ได้ เพื่อเป็นการป้องกัน มาลองเช็คกันดูก่อนเลยค่ะ แล้วเช็คแล้วควรจะทำยังไงต่อไป ดูเลย
การเช็คดูว่ามีใครแอบเข้ามาใช้ Facebook ของเราหรือเปล่า ทำได้ทั้งบนมือถือคอมพิวเตอร์แล้วก็โน้ตบุ๊กเลยนะคะ มาเริ่มเช็คกันเลย เข้าไปที่แอป Facebook ตามปกติ กดที่ขีด3ขีด เลือกที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว แล้วก็เลือกการตั้งค่า จากนั้นก็ให้เราเลือกการรักษาความปลอดภัยและการเข้าสู่ระบบ นี่ไงคะ อุปกรณ์ที่คุณเข้าสู่ระบบอยู่ มีมือถือโน้ตบุ๊กเครื่องไหนบ้าง แล้วกำลังใช้งานอยู่ในเมืองหรือว่าประเทศไหน ระบบก็จะโชว์ออกมาเลยนะคะ ซึ่งถ้าเรากดดูที่ดูทั้งหมด ระบบก็จะโชว์ทั้งหมดแบบไม่มีกั๊กเลยละค่ะ
ซึ่งถ้าเราเจออุปกรณ์แปลกๆ ที่เราไม่เคยใช้ในการเข้าใช้งาน Facebook มาก่อน สันนิษฐานได้นะคะว่าอาจจะเป็นคนอื่นแอบเข้ามาก็ได้ค่ะ ดังนั้นวิธีการก็คือนี่เลยค่ะ เข้าไปกดที่ชื่ออุปกรณ์นั้นๆ กดที่จุด 3 จุด จากนั้นให้กดที่รักษาความปลอดภัย แล้วก็เช็คดูข้อมูลอีกทีนะคะ ว่าใช่เราหรือเปล่า
ถ้าไม่ใช่เราต้องดีดออกจากระบบ ก็ให้กดที่ออกจากระบบไปเลยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะจัดการกับคนที่แอบเข้ามาใน Facebook ของเราได้เรียบร้อยค่ะ
และเมื่อลบอุปกรณ์ที่ไม่ใช่ของเราหรือว่าเตะเขาออกไปจาก Facebook ของเราเรียบร้อยแล้ว ให้ปลอดภัยยิ่งขึ้น แนะนำให้เปลี่ยน password เลยค่ะ เพราะว่าเขาก็อาจจะใช้ password เดิมนั้นกลับเข้ามาเข้า Facebook ของเราได้อีก แต่ถ้าเราเปลี่ยน password ไปแล้วเนี่ยจะได้กลับเข้ามาใหม่ไม่ได้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ